ขายสวยไม่ได้แล้ว เฮ้ย มันเกือบได้แล้วอะ คนอื่นเขาเล่นกันยังไงอะ
โอ้พี่ทำไมของหนูมีแต่ยากๆอ่ะระวังนะ นี่หลุมพอดีเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาอยู่กันที่เกาะมหัศจรรย์
เกาะมหัศจรรย์
Cave Town Island
ไอซ์แลนด์ เฮ้ยเธอเป็นใครอะ
เอาแล้วแกเป็นใครอะ
เอาแล้วแกเป็นใครอะ
แกเป็นใคร
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไมพอ
จับฉันมา ไม่ห้ามโอเค
แกไม่รู้จักฉันได้ยังไง ฉันโจรสลัดสาวสวย Air Force จากช่อง Air Force ค่ะ
ฉันโจรสลัดสาวสวยกว่าพลอยจากช่องช่วยพลอยค่ะและในวันนี้นะคะที่เราสองคนมาเจอกันเนี่ยก็เพราะว่าเราอ่ะได้ยินมาสิ
ใช่
ว่าที่นี่เขามีสมบัติซ่อนอยู่
ถูกต้องค่ะ แล้วโจรสลัดสาวสวยอย่างเราสองคนจะพลาดได้ยังไง
อ่ะถ้าเราพร้อมแล้วนะคะไปลุยกันเลยไป
Let's go
เดี๋ยว จะไปอ่ะรู้แล้วเหรอว่าสมบัติมันอยู่ที่ไหนอ่ะนี่แผนที่เอาไป
เออวะ อืม
เอาไปเอาไป
นี่มันต้องอย่างนี้
เอาไปจ้า
มีแผนที่ให้ด้วยเหรอเนี่ย
เอ้า
กติกาไม่ยากเลย ทั้งสองคนจะต้องทำ mission ตามจุดต่างๆ ภายในเกาะอันดามันบีชตามเวลาที่กำหนดเพื่อรับเหรียญทองคำใครสะสมเหรียญได้เยอะที่สุด รับไปเลย รางวัลสุดพิเศษ
เข้าใจกติกากันแล้วเนาะถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
เฮ้ยสมบัติอยู่ไหนเนี่ยทางนู้นจะเจอยังอะเฮ้ยต้องไปตรงนู้นแน่เลย เฮ้ยนั่นไงกล่องอยู่นั่น นี่คืออะไรอะ mission อยู่ในนี้แน่ นี่ไงทุกคน mission ไหนมาลองดูสิ mission ปิ้งปิ้งปอง ให้เดาะลูกปิงปองห้ามตกติดต่อกัน สิบ ครั้ง จับเวลา หนึ่ง นาที ถ้าตกให้เริ่มนับหนึ่งใหม่ ทำได้รับไป ยี่สิบ เหรียญทอง โอ้ my god
แต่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 ต้องใส่อันนั้นด้วยนะจ๊ะปิดตาหนึ่งข้างจ้า
ไหวปะเนี่ย ไหวอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเราเซียนลูกปิงปองสุดๆ
เราต้องสู้ค่ะ Boost Energy
พร้อมค่ะ มา เราจะโชว์ฝีมือให้ดู อุ้ย เซียนลูกปิงปองสุดๆ มันไม่ มันไม่เล็งกับตา หนึ่งสองสาม ปึ๊บปึ๊บ
Meanwhile.
โอ๊ย ชัวร์ เฮ้ย เฮ้ยสมบัติ หีบใหญ่สะใจมาก อ่าถือว่าได้แล้วแหละของ โอ้โห
Mission ซ่อนไม่หา กติกา ให้หาตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ถูกซ่อนไว้ภายในล็อบบี้ให้เจอ จากนั้นนำมาเรียงต่อกันภายในเวลา หนึ่ง นาที หากเรียงถูกคำคำนั้นจะเป็นที่ตั้งของสมบัติทำสำเร็จรับไปเลย ยี่สิบ เหรียญทอง
โอ้พี่ทำไมของหนูมีแต่ยากๆอ่ะ เอายังคะ เอายังคะ มาหนูพร้อม อ่ะพร้อมพร้อม อ่าหนูได้แล้วหนึ่งอัน พี่ไปซ่อนข้างนอกตึกปะเนี่ย อ่า พี่ชนะหนูไม่ได้หรอก อ้าอยู่ตรงนี้ก็ไม่บอก ฉกตาหนูไปแล้วเนี่ย อีกอันอยู่ไหนอะ เฮ้ย มีด้วยอ้ายครบแล้วสี่อัน สี่อันครบแล้ว โอ้ย คือหนูต้องมาหาอีกแล้วว่าคำว่าอะไร โอ้ย ฟาโซคืออะไรอะพี่ อ๋อ หา โซฟา ขออยู่ในโซฟาเหรอพี่ ตายแล้ว โอ้โห ไม่มีบอกเหรอคะว่าโซฟาตัวไหน โอ้โห
มาค่ะ รอบที่ห้าล้าน คนอื่นเขาเล่นกันยังไงอะ หยวนหยวน ห้าครั้ง โอเค เอ้าอะไรอะ
พี่หยวนหยวนสุดๆเลย
สามครั้งโอเค
สามครั้ง
จริงๆเราทำได้แต่เราแค่อย่างนั้นแหละ หนึ่งสองสาม สองสามสี่ห้านี่ค่ะ นี่ค่ะ
เฮ้
ได้แล้ว
ยอะ
นี่ของจริง ของจริง โอ้ปิดสองตายังได้เลยค่ะ
รางวัลของคนชนะรับไป
มาค่ะ นี่ค่ะทองของเรา ค่ะ ชนะแน่นอนค่ะสมบัติ
ไหนลุมไหน ไหนหนูต้องคานหาวะเนี่ย ไหนอะ อะ อะ ใช่นี่ไหม ใช่นี่ไหมคะ ใช่นี่ไหมคะ หนูว่าใช่ หนูว่าใช่แล้วแหละ เย้ ว้าว เหรียญหนูเอง หนูทำได้แล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะ อุ้ย พี่เสียงอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดเหรอระเบิดนะ อยู่ในหลุมพอดีเลย
ไม่ต้องตกใจไป นี่คือเสียงของภารกิจพิเศษ Golden Time ให้ทั้งสองคนมารวมกันที่ทะเลแหวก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 แห
เข้าสู่ช่วง Golden Time ภารกิจพิเศษนะคะ กติกาง่ายๆ ให้ทั้งสองคนเนี่ยไปตามหาเหรียญทองตามจุดต่างๆ ที่พี่เนี่ยซ่อนเอาไว้ในทะเลแหวก ภายใน ห้า นาที ใครหาได้เยอะกว่ากัน รับไปเลย สามสิบ เหรียญทอง พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
เฮ้ยซุปซุปซุป โอ้ย
เฮ้ยนั่นทองปะ
เฮ้ยโอ้อันนั้นทอง
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหน ไม่ได้ใจเย็นก่อน
อ้าว โอ้ยไปไปเอาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยอยู่ดีไปแล้วเหรอรอด้วย
ไหนทองอยู่ไหนทองอยู่ไหน มันต้องมีแหละหนูว่า เอ้ย หนึ่งอัน หนึ่งอันแล้ว ว้าย
ทองของฉัน อยู่ตรงไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ยทองจริงๆด้วย เฮ้ยนี่มันทองทุกคนเราเจอทองนี่มันคือทอง เฮ้ยอีกอันอยู่ไหนวะ เฮ้ยอีกอันหนึ่งอยู่นี่ โคตรโชคดีเลยอยู่ใกล้กันมากเราเจอสองอันแล้วทุกคน โจรสลัดพลอยอะเหรอจะสู้โจรสลัดแอร์ชนะแน่นอนไป
เอ้ย เย้ สองอันโอ้ หนูเหนื่อยแล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย เฮ้ย สามอัน สามอันแล้ว นี่ เฮ้ย
หมดเวลาแล้วจ้า อ่านี่ไหนใครได้เท่าไหร่กันมาบ้าง
หนูได้สามอันค่ะ
น้องแอร์ได้เท่าไหร่น้องแอร์ได้เท่าไหร่อ่า น้องพลอยได้สามแล้วเราล่ะยอมแพ้หรือเปล่า
สามอัน
แพ้หรือเปล่า
ได้สอง
เท่าไหร่
โอ้โหเงี้ยอย่างนี้
เฮ้ย รู้ผลแล้วสิคะนี่
รู้ผลเลย รู้ผลเลย คนที่ชนะในเกมนี้ก็คือ น้องพลอยจ้า เวอร์กันกลับมาก่อนจ้ะ กลับมาก่อน
โอเค
นี่จ้ะรางวัลเหรียญทองสามสิบเหรียญรับไปเลยจ้า
โอ้ย
มันควรจะเป็นของหนู
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ <laughs> อย่าเพิ่งดีใจไป เกมยังไม่จบ เกมยังไม่จบ เราต้องไปทำกิจกรรมกันต่อ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลยจ้า
เหรียญเยอะสะใจ เฮ้ย
เฮ้ยโซ่ ไม่ขนามือฉันหรอก ไหนดูซิจะมี mission อะไรบ้าง mission ขนมหน้าเบี้ยว กติกาให้เอาขนมวางไว้บนหน้าผาก ทำยังไงก็ได้ให้ขนมหล่นลงมาใส่ปากภายในหนึ่งนาที โดยห้ามใช้มือช่วยเด็ดขาด mission สำเร็จรับ ยี่สิบ เหรียญทอง
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมค่ะพร้อมครับ
ถ้าพร้อม
ขายสวยไม่ได้แล้ว
อ่ะแต่พี่อนุโลมให้ข้างจมูกตรงก้องแก้มได้
ได้เลยค่ะ ข้างจมูก ยังไงอยู
อ่ะจับเวลานะคะ
่ พร้อมครับ
ได้ได้รอบนี้ได้รอบนี้ได้ เอียงเอียงแล้วอ้าปากเลยอ้าปากเลยให้ลิ้นเข้าให้ลิ้นเข้าลิ้นเอ้ยได้แล้ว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 รับเลยยี่สิบยี่สิบเหรียญยี่สิบเหรียญอยู่ในอยู่ในหีบอยู่ในหีบอยู่ในหีบหาเจอเอาไปเลยหาเจอพี่ให้เลย
เจอแล้วครับ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่เลยอะ
แย่จัง
ไหนวะ เอ้ย เอ้ย อยู่ตรงนู้น ง่ายแล้วทีนี้อ้ายสมบัติเจอแล้วจ้า โอ้แล้วใครใส่แห่วะเนี่ย อืม ดาบเอาไม่อยู่ ใช้มือก็ได้อะ โอ้โห mission อีกแล้ว ไหนเอ่ย ไม่ยากหรอกหนูว่า
Mission ยี่สิบสี่ ทีมงานจะกำหนดตัวเลขขึ้นมา สี่ ตัว บวกลบคูณหารยังไงก็ได้ ให้ได้ผลลัพธ์เท่ากับ ยี่สิบสี่ แก้ทั้งหมด สาม ข้อ จับเวลา หนึ่ง นาที ทำสำเร็จรับไปเลย ยี่สิบ เหรียญทอง
พี่หนูตกเลขอ่ะ หนูตกเลข โอเคมา หนูทำได้เพื่อเหรียญทองค่ะ มา
พี่มีโจทย์ให้สามข้อหลังจากพี่อ่านโจทย์หนึ่งข้อจบพี่จะเริ่มนับนะข้อละหนึ่งนาทีนะคะ
ค่ะมาค่ะ
ข้อแรกเจ็ด สี่ห้าสี่ เริ่ม ได้ไหมได้ไหม
ได้แล้วหกสี่ยี่สิบสี่
ไหนอธิบายมา
ห้าห้าลบสี่ได้หนึ่งใช่ไหมเจ็ดลบหนึ่งได้หก
อ่า อ่า
แล้วหกคูณสี่ยี่สิบสี่
อ่าถูกต้องค่ะข้อต่อไปข้อต่อไป
ได้แล้วหนึ่งข้อ
อ่า
มีกี่ข้อเนี่ย
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
โอ๊ย ได้แล้ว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 ค่ะ
ได้แล้วยังไงยังไงอธิบายมา
สี่คูณสามได้สิบสอง
ว้าว
สิบสองคูณอะไรวะหนึ่งได้สิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่
หนึ่ง อ่า ใช่เปล่า
ใช่ต้องใช่แหละใช่แล้ว
ใช่เปล่าอ่ะถูกต้องจ้า
หมดนะคะหมด
อ่ะข้อสุดท้าย
โอ้ย
หนึ่งสามสามแปด
หนึ่งสามสามแปด
จับเวลาหนึ่ง
ยี่สิบสี่
อ่ะเป็นยังไงเป็นยังไงเป็นยังไงอธิบายมาเป็นยังไง
ได้แล้ว แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้าใช่ไหมแล้วก็เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ด
อ่า อ่า
ยี่สิบเจ็ดเหลือสามยี่สิบเจ็ดลบสามได้ยี่สิบสี่
ถูกต้องจ้า
เย้
อ่าคนชนะต้องได้อะไรคะคนชนะต้องได้อะไรคะ
หมดยังคะหมดยังคะ เงินเหรียญทองค่ะมาค่ะ
อ่านี่ค่ะรับไปค่ะ
เออได้แล้วจ้าเหรียญทองคะ
ช่ว ย อ่าไม่อย่าเพิ่งดี่ใจค่ะอย่าเพิ่งดีใจค่ะ
อ้าว
ยังมีที่น่าดีใจกว่านั้นอีก พี่มีโจทย์ข้อพิเศษที่บอกเลยว่าว้าวมากเป็น
นี่เหรอทีนี้
แก๊ปการ์ดมูลค่าห้าร้อยบาท
ว้าว
โดยผู้ชมทางบ้านที่ตอบถูกห้าคนแรกรับไปเลยรางวัลสุดพิเศษอ่าอยากฟังไหมว่าโจทย์ข้อนี้มีอะไรบ้าง
อ่ะ คืออะไรคะมาค่ะ
อ่า ตัวแรกนะตัวแรกนะ
โอ้ย หนูอยากได้อ่ะ
แปด
แปด
ตัวที่สองแปด
แปดแล้ว
ตัวที่สามนะตัวที่สามนะหนึ่ง
อ่ะ หนึ่ง
ตัวสุดท้ายสี่
แม่
อ่ะจับเวลาหนึ่งนาทีคิดได้ไหมคิดได้ไหมจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
ถ้าหนูถูกหนูขอหมดเลยห้าอันได้ไหมอะห้ารางวัลอะ สี่ลบหนึ่งเท่ากับสาม อ้าวมันไม่ได้อะ พี่หนูคิดไม่ได้แล้ว เดี๋ยวนะสี่ลบหนึ่งเท่ากับสาม
ทำไม่ได้
แปดสามยี่
ก็ต้อง
สาม
ก็ต้องพลาดโอกาสนี้ไปจริงๆพี่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องด้วยที่น้องไม่สามารถทำ mission นี้สำเร็จ
ไม่เป็นไรหนูถือว่าให้คุณผู้ชมทางบ้านดีกว่าอันนี้ได้ไหมอ่ะสี่สี่ลบหนึ่งเท่ากับสาม แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่
อ้าว แล้วแปดอีกตัวหนึ่งของพี่หายไปไหน
หนูเอาออกไปเองอ่ะพี่ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะ
อ่าแล้ว mission นี้ ไม่ผ่านนะคะ
หนูตกเลขค่ะ
เออ
ไม่เป็นไรหนูได้สามข้อหนูได้เหรียญทองแล้วหนูโอเคค่ะ
หมดเวลาแล้วจ้าหมดเวลาแล้วจ้าหมดเวลาแล้วจ้า
เอ้า หมดเวลาแล้วเหรอ
ใช่จ้าไปเลยจ้า
ไปหนูต้องไปไหนนะพี่
ไปไหนอะไปไหนอะดูดูดูแผนที่ดิดูแผนที่ดิ
เขาให้ไปที่ไหนเนี่ย ทันไหมอะ
เขาให้ไปรวมที่ทะเลแหวก
ทางนู้น อ๋อโอเคเจอกันนะทุกคน
โอ้โห
โอ้ย ไปซะโอ้ย
หมดเวลาทำ mission แล้วจ้า
ดับ
อ่ะงั้นพี่เนี่ยขอสรุปเลยแล้วกันนะสรุปเหรียญทั้งหมดนี่นะน้องแอร์ฟอร์นะคะทำไปได้เนี่ยสี่สิบห้าเหรียญทอง
เย้ เยอะไหมล่ะ
เยอะก็ได้เยอะก็ได้
ส่วนน้องพลอยนะคะทำไปได้ทั้งหมด หกสิบห้าเหรียญทองค่ะ
นี่ นี่ไงล่ะของจริงของแท้คือแบบนี้
เพราะฉะนั้นผู้ที่ชนะในวันนี้ก็ได้แก่น้องพลอย
มันต้องเป็นของฉัน
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เหรียญต้องเป็น
อ่ะเชิญรับมงกุฎที่ข้างๆได้เลยจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันควรจะเป็นของฉันโจรสลัดแอร์ฟอร์สุดสวยเซ็กซี่สุดซ่า
อยู่แล้ว อยู่แล้ววันนี้ต้องเป็นฉัน
เข้าเลย
อ่ะแล้วรางวัลหนูอะพี่รางวัลหนูคืออะไรคะ
อ่ะรางวัลนะ รางวัลพี่จะยังไม่โฟกัส เพราะพี่อยากจะมาดู react ของคนที่ต้องโดนลงโทษมากกว่า
สนุกแล้วอันนี้มา
อ่ะรับไป
สนุกแล้ว
หนู
มันคือลูกอมเปรี้ยวนะคะ น้องจะต้องอมมันเข้าไป
นี่มันลูกอมปีศาจนี่นะ
ชอบละสิของชอบไม่ใช่หรอ อร่อยไหมอร่อยไหม
อืม เปรี้ยวมาก
ลูกอมปีศาจ
อุ๊ย อ่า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  This is KaveTownIsland อ่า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  This is KaveTownIsland You're เอ้ย เดี๋ยวนะ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย อ๋อ ที่นี่คือ Kave Town Island คอนโดสวนน้ำติดมอกรุงเทพนี่เอง
ใช่ นี่แหละ คือรางวัลของคนชนะ
จริงเหรอ ไหนหนูหนูขอเดินดูเลยนะพี่นะ อุ้ยห้องกว้างมากโอ้ย โอ้ยเนี่ย โอ้ยดีมากอะ ไหนไปดูห้องครัวสิ โอ้ย พี่มันดีเกินอะตรงเนี้ย นี่คือห้องครัวค่ะทุกคน มันดีไหนห้องนอนห้องนอนหนูอยู่ไหนอะห้องนี้ปะ ว้าย เนี่ยแหละใช่เลย มันว้าวมากหนูชอบที่สุด เนี่ยแหละห้องที่หนูต้องการมาตลอด รวยรวยอย่างเราเราเนี่ยนะ มันอยู่คนเดียวไม่พอหรอก มันจะเหงาเกิน ขอเบิกตัวเพื่อนค่ะ อุ้ย
ปิง มาแล้วจ้า นี่ไงพลอยเรามาช่วยเธอใช้เงินแล้ว
เออแล้วจ้ะแล้วจ้ะ
พลอยเตียงนุ่มมากเลยอ่ะ ห้องขนาดนี้แกอยู่คนเดียวไม่ได้หรอก
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว เลยชวนมานี่ไง
ฉันบอกให้มาอยู่ด้วยเหรอ
อยากได้ไหมห้อง
อยากได้
ไปซื้อสิจ๊ะ รออะไรล่ะ ไปซื้อสิจ๊ะ
อันนี้คือไม่ได้ให้
เออมาให้มาดูเฉย
เอาให้มาดูเฉย
อืมแน่นอน ไปซื้อไปซื้อ รออะไรเขามีขายเนี่ย
ซื้อ
แหละ